ตอบคำถามนี้นะคะว่าวันที่ไม่ได้สระผมจะทำยังไงกับผมดีถ้าผมฟูนะคะ อันดับแรกสาต้องบอกก่อนนะ เวลาที่สาเซ็ตผมนะคะ สาใช้เป็น system ก็คือ Leave in Conditioner ก่อน ครีมจับลอน แล้วก็เจลนะคะ และวันที่สาไม่ได้สระผมเนี่ย สาก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยค่ะ อย่างวันนี้นะคะ สาไปออกกำลังกายมานะคะ แล้วผมมันก็จะมีแบบแตกๆลอนบ้างอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่สาจะใช้ในการ reset ผมให้ผมมันกลับมาเป็นลอนเหมือนเดิมก็คือน้ำเปล่าค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะน้ำเปล่าจริงๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันยังคงมีผลิตภัณฑ์ที่สาใส่ตอนเซ็ตผมอยู่ในผมอยู่ ไม่ต้องใส่ผลิตภัณฑ์เพิ่มนะคะ ถ้าใส่เพิ่มไปเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้หนักผมเปล่าๆนะคะ เราก็ใช้แค่น้ำเปล่าเลยค่ะ สาทำให้ดูนะ นี่ผมตรงนี้ของสามันแตกลอนใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่แล้วผมด้านท้ายทอยของสาเนี่ยมันจะแตกลอนก่อนเพื่อนเลยนะ อ่ะ สาก็จะใช้น้ำเปล่านะคะ ในการ reset ผมโดยการที่ใช้น้ำนะลูบๆผมไปเลยนะ แล้วก็ใช้นิ้วมือม้วน หรือว่าจะใช้แค่มือขยำก็ได้นะคะ แต่สาเนี่ยชอบใช้นิ้วมือม้วนนะคะ เนี่ยผมมันก็จะกลับมาเป็นลอนเหมือนเดิมเห็นไหม เห็นไหม ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลยจ้า ไม่ต้องไปใส่ผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะคะ แค่ใช้น้ำเปล่าค่ะ เอามาลูบผมแล้วก็ใช้นิ้วมือม้วนๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะขยำก็ได้นะ ผมมันก็จะกลับมาคืนรูปแล้วค่ะ ดูสิ เป็นไง สวยงามเหมือนเดิมแหละ คือสาเพิ่งสระผมมาเมื่อวานนะคะ แล้ววันนี้สาก็ไม่ได้ทำอะไรกับผมมากมาย ก็แค่ใช้น้ำเปล่าลูบๆผมแค่นั้นเองค่ะ ผมก็กลับมาเข้าลอนแล้ว